อยคนละเม็ด ทักษิณก็บอกว่าผมกลับมาแล้ว นะครับพ่อค้ายาผมกลับมาแล้ว นะครับอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะเรียกมาคุยหน่อยนะครับฝ่าย พรรคส้มพรรคประชาชนก็บอกว่า นะ คุณทักษิณกลับมาแล้ว นะครับคุณทักษิณกลับมาแล้วเรียกผู้เขาค้ายามาพบ นะนะครับเกลียดผู้ค้ายาแต่ทางพรรคส้มบอกว่า คุณทักษิณจะไปเรียกเขามาเป็นรัฐมนตรีหรือไงหรือมาร่วมรัฐบาล เขาก็ย้อนกันไปย้อนกันมาเพราะว่าเขาบอกว่าเกลียดพ่อค้ายา นะเกลียดพ่อค้ายาไม่ชอบพ่อค้ายาแต่ไปเอาพ่อค้าแป้งมาเป็นรัฐมนตรีสมัยที่แล้ว เขาย้อนกันไปย้อนกันมาเป็นไง เจ็บแสบกันไหมล่ะใครชอบใครก็เลือกกันไปอันนี้ผมเอามาเล่าสู่กันฟังกลางๆนะทักษิณผมกลับมาแล้วผมเกลียดพ่อค้ายาเดี๋ยวผมจะเรียกมาจัดการ ผมเกลียดอ่า นะพรรคสีส้ม พรรคประชาชนบอกจะเรียกมาเกลียดเขาจะเรียกมาเนี่ยเรียกมาร่วมรัฐบาลหรือเปล่าเรียกมา ร่วมเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าเพราะรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเศรษฐาก็มีพ่อค้าแป้งมาเป็นรัฐมนตรีเป็นไงฟังคำคมไหม นะครับ นะทักษิณบอกว่า อะไรที่พรรคเพื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยพูดไปแล้วทำทุกอย่าง นะ พรรคส้มก็บอกผ่านมาสิบสี่เดือนแล้วครับ สิบสี่เดือนแล้วที่พรรคเพื่อไทยเข้ามาเนี่ยเป็นไงแจกครบหรือยัง นะครับดิจิตอลวอลเล็ตแจกหรือยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตั้ง เจ็ดแปด ครั้ง นะสิบสี่เดือนยังแจกไม่ครบนะเขาย้อนนะครับนะครับแล้วก็บอกว่าไงค่าแรงขั้นต่ำเป็นยังไงทำได้ไหม นะครับผ่านมาสิบสี่เดือนทำหรือยังนะเขาก็ย้อนไปนะ นะทักษิณก็บอกว่าเลือกพรรคเราเราทำจริงนะครับนะนะครับนะแล้วก็บอกว่าอะไรเดี๋ยวจะแจกเงินผู้สูงอายุคนละหมื่น นะอ่าพรรคส้มก็บอกว่า นะไอ้ของเก่าที่สัญญาไว้ยังแจกไม่ครบเลยที่นี่จะมาให้คำมั่นสัญญาลมๆแรงๆอีกแล้วจะมาแจกอีกแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาแจก นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ พรรคอ่า แล้วก็บอกว่าอะไรคุณทักษิณบอกว่าอุดรธานีเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดง นะพรรคส้มบอกว่าอะไร อุดรธานีเป็นเมืองหลวงของคนที่รักประชาธิปไตย นะครับนะนะ นะครับอย่าทำตัวเป็นเจ้าของพื้นที่ นะนะครับอย่าทำตัวเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับแล้วก็บอกว่าทางพรรคส้มบอกว่าเสื้อแดงก็มานั่งฟัง พรรคประชาชนเยอะแยะ เพื่อเพื่อ คุณทักษิณเคย ให้ไปประท้วงประเทิงอะไรต่างๆที่ราชประสงค์หรือเปล่าเขาถาม นะครับและทิ้งเขาหรือเปล่า นะ ส่งผมให้ถึงฝั่งหลังจากนั้นผมจะขึ้นภูเขาไปเองเขาบอกคำพูดของ คุณทักษิณก็คือว่าเป็นการหลอกใช้คนเสื้อแดงหรือเปล่าอันนี้พรรคส้มเขาบอกนะ นะใครผิดใครถูกพี่น้องก็ฟังกันเองนะครับว่าเนี่ยให้คนเสื้อแดงไปประท้วงประท้วงเพื่อตัวเองได้กลับประเทศ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้น ส่งผมแค่นี้แล้วผมขึ้นภูเขาเองทุกวันนี้ พรรคส้มก็บอกว่าตอนนี้คุณทักษิณขึ้นภูเขาครับขึ้นไปอยู่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจครับ นะ ทำผิดไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวนะครับนี่เขาเขาเขาย้อนกันไปย้อนกันมานะครับก็ดูนะครับใครจริงใครเท็จนะ นะครับแล้วก็บอกว่าคุณทักษิณบอกว่าเนี่ยพรรคส้มเนี่ยกลัวแพ้เลือกตั้ง พิธาเนี่ย นะครับนะนะพระเอกเกาหลีต้องเดินทางจากอเมริกามาเพราะกลัวแพ้เลือกตั้งพิธาก็บอกว่าอะไร ผมเนี่ยแพ้เลือกตั้งมาก็เยอะชนะก็เยอะ คราวที่แล้วก็คะแนนรวมก็สูงกว่าพรรคเพื่อไทย นะครับนะนะฮะนะและทางพรรคส้มก็ย้อนกลับไปยังคุณทักษิณว่า ทำไมถึงให้ความสำคัญกับอุดร อยากจะแสดงให้กับ นะกลุ่มคนชั้นนำ นะครับฟังดูว่าตัวเองยังมีประโยชน์จะได้ใช้งานต่อหรือเปล่าเขาว่าอย่างนั้น นะครับนะเออนะฮะนะครับการเลือกตั้ง นายกอบจเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่น ไม่ใช่การเลือกตั้งระดับชาติ พรรคส้มก็บอกว่าคุณทักษิณ ไม่ได้พูดถึงเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นเลย พูดเป็นเวลาเป็นชั่วโมง นะครับเขาบอกนะครึ่งชั่วโมงนี้ชั่วโมงเนี่ยแต่ปรากฏพูดเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นเพียงเจ็ดนาทีมั้ง ส่วนใหญ่พูดแต่เรื่องยกยอปอปั้น นายกซึ่งเป็นลูกตัวเองหน้าตาเหมือนกันเวลาคนก็สมัครเลือกตั้งก็เอาลูกสาวผมใส่ นะครับเพราะหน้าเหมือนกันไม่จำเป็นต้องเอาเอาหน้าทักษิณใส่อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเอาหน้าพิธาเอาหน้าหัวหน้าพรรคใส่หัวหน้าพรรคก็ไม่รอสู้พิธาไม่ได้อะไรอะไรนะก็สู้กันไปสู้กันมา พี่น้องครับ เวลาเราดูการเมืองเราดูการหาเสียงเนี่ยเราต้องดูว่าเขาจะทำจริงหรือเปล่าหรือแค่เทคนิคการหาเสียง ดูคนให้ดูจากอดีต อดีตเป็นคนดีหรือคนโกงหรือเป็นคนที่ตบัดสัตว์หรือเปล่าเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ดูกันเอาเองนะครับในการเลือกตั้ง นะครับนายกอบจที่จังหวัดอุดรธานีพี่น้องดูเอาเอง ว่าใครที่พูดจริงใครเคยโกหกประชาชนหลอกลวงใครใครจะพูด ขายฝันลมๆแรงๆให้กับพี่น้องประชาชนในตอนที่หาเสียงเพราะต้องการคะแนนเสียงเท่านั้นหรือเปล่า หรือ ใครที่มีความจริงใจกับประชาชนอุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงยึดมั่นในอุดมการณ์ก่อนเลือกตั้งหลังเลือกตั้งอุดมการณ์ยังเหมือนเดิม นะครับพี่น้องก็ดูเอาว่าพี่น้องจะเอาคนประเภทขายฝัน แจกเงินแจกทองให้คำมั่นสัญญาจะขึ้นค่าแรงจะแจกเงินจะเอาคนแบบนี้หรือเปล่าประชานิยมหรือจะไปเลือกประเภทมีอุดมการณ์ทางการเมือง ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองหาเสียงไม่ใช่แค่เทคนิคการหาเสียง นะครับนักการเมืองก็พยายามที่จะขอคะแนนเสียงจากประชาชนพูดจาขายฝันในเวลาหาเสียงเท่านั้นหลังจากนั้นก็ไปไงเข้าไปกอบโกยหาผลประโยชน์ นะครับและก็ไม่รักษาคำพูดเพราะนั้นก็พี่น้องประชาชนว่าไปการเลือกตั้งท้องถิ่นควรจะพูดถึงเรื่องท้องถิ่นไม่ควร พูดถึงเรื่องระดับชาติมันคนละสนามกันเลย เกมการเลือกตั้งเนี่ยท้องถิ่นกับระดับชาติคนละเรื่องเพราะนั้นก็อยากจะฝากว่าการหาเสียงเกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกอบจควรหาเสียงเฉพาะ ในจังหวัดอุดรธานีไม่ใช่ไปพูดเรื่องอะไรนโยบายระดับชาติผู้สูงอายุอะไรมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเลือกตั้งนายกอบจเลยนะมันต้องดูว่าในจังหวัดอุดรมีปัญหาอะไรบ้างเช่นโรงพยาบาลหมอแพทย์พยาบาลถนนหนทางหรืออะไรต่างๆปัญหาในจังหวัด เพราะนั้นใครจะเลือกนายกอบจเนี่ยเขามาดูแลในจังหวัด ไม่ใช่ไปเลือกรัฐบาล นะครับนี่ไม่ใช่การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มันมันเป็นการเลือกตั้ง อะไรนายกอบจเป็นการเลือกตั้งซ่อมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดขอโทษด้วย นะครับนะนะครับเพราะนั้น เพราะนั้นฟังนะครับว่าเขาจะมีอ่าเขาจะต้องอ่าหาเสียงว่าเมื่อคุณไปเป็นนายกอบจแล้วเนี่ยคุณจะไปทำอะไรให้คนในจังหวัดอุดรธานีบ้าง นะตามที่กฎหมายกำหนดไว้นายกอบจไม่ใช่บอกว่าคุณจะบริหารประเทศจะมีนโยบายรถไฟฟ้าเนี่ยเลอะเทอะอันนี้ไม่เกี่ยว นะครับเนี่ยโรงพยาบาลศูนย์ตำบลขนส่งสาธารณะ เนี่ยหลายๆคนยังบอกเลยหาเสียงเหมือนเรื่องสสไม่เกี่ยวนะครับ มันคนละเรื่องแล้วครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องติดตามข้อมูลข่าวสารว่าเลือกนายกอบจ ไม่ได้เลือกสส ไม่ได้เลือกรัฐบาล นะชัดเจนไหม เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนคนอีสานในจังหวัดอุดรต้องศึกษาหาความรู้ให้มากและต้องรู้ทันนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนเนี่ยต้องรู้ทัน ต้องรู้ทันเขาถ้าเราไม่รู้ทันเนี่ยเราก็เคลิ้มไปนะผู้สูงอายุแจกเงินรถไฟฟ้าอะไรมันไม่เกี่ยวอะไรกับจังหวัดอุดรธานีเลยเอาเฉพาะว่าถ้าคนเนี้ยได้เป็นนายกอบจเนี่ย นะครับมีสองคนเนี่ย นะชื่ออะไรชื่อป๊อปชื่อแห้วอะไรก็ไม่รู้นะผมไม่รู้นะสองคนเนี่ย ถ้าเขาเข้ามาเป็นแล้วเนี่ยเขาจะทำประโยชน์อะไรให้กับอ่าอ่าจังหวัดอุดรต้องตรงนี้ นะเหมือนเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านนะบอกว่าเดี๋ยวจะมีรถไฟฟ้าบ้าหรือเปล่ากำนันผู้ใหญ่บ้านมันจะไปมีรถไฟฟ้าได้ไงเลือกนายกอบตก็ต้องดูว่าในตำบลนี้จะเป็นยังไงอะไรจะจะปรับปรุงไงถนนหนทาง นะสิ่งแวดล้อมยังไงขยะเอามาทิ้งอะไรมันต้องพูดแค่นี้ไม่ใช่ว่าเลือกนายกอบต เลือกนายกอบจแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเอ่อเอ่อประเทศจะเจริญค่าแรงขั้นต่ำอะไรบ้าแล้วมีอำนาจอะไรนะ ชัดเจนไหมครับนี่คือการให้ความรู้กับประชาชน นะครับนะชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครติดตามรายการพี่เดแล้วเนี่ยจะได้รู้ว่า เขาเลือกนายกอบจไม่ใช่เลือกนายกรัฐมนตรี นะ นะเข้าใจนะครับ นะครับและไอการแจกเงินอะไรต่างเป็นประชานิยม นะเราบอกจะแจกนั่นแจกนี่อะไรต่างมันง่ายเอาเงินภาษีเอาเงินงบประมาณมาแจกถ้าเกิดหาเสียงกันแบบนี้ต่อไปก็พรรคนี้อ่าคนละหมื่นพรรคต่อไปก็สองหมื่น แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาแจกนะฮะ แทนที่จะเอาเงินพวกนี้ไปไปสร้างโรงพยาบาลไปจ้างหมอจ้างพยาบาลซื้อเครื่องมือแพทย์คนในอุดรเนี่ยตอนนี้เขาเป็นไงมีปัญหาเรื่องสุขภาพหมอพอหรือเปล่าเครื่องมือแพทย์พอไหม นะครับเนี่ยเนี่ยไปดูนะ นะไปดูไปดูว่าจะทำยังไงเรื่องการรักษาพยาบาลการทำมาหากินจะทำไงดูสิในจังหวัดจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเมืองอุตสาหกรรมไปอะไรมันต้องอย่างนั้น ไม่ใช่ไปพูดถึงเรื่องอะไรจะแจกเงินผู้สูงอายุเลยไม่ได้เกี่ยวกับการเลือกตั้งเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องไปศึกษาว่าเขาเลือกอะไรเนี่ยเราจะเลือกนายกอบตเนี่ยจะไปพูดอะไรเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ นายกอบตมีอำนาจอะไรก็ต้องไปดูในท้องถิ่นเนี่ยเอาเราจะได้ดูเก็บขยะนะไม่ให้ใครพวกจีนเทาเอาขยะมาทิ้ง นะเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรต่างๆการเลี้ยงสัตว์อะไรก็ว่าไป นะครับพัฒนาเรื่องการเกษตรเรื่องการปลูกพืชนะเอ่ออะไรสิ่งแวดล้อมนะเรื่องเผาขยะจะได้ไม่มีปัญหา พี เอ็ม อะไรเงี้ยอย่ายกตัวอย่าง ห้ามเผาห้ามอะไรต่างๆเลยออกข้อบัญญัติอะไรของอบต นะครับจริงไหมครับถ้าใครเห็นด้วยกับพี่เดก็ช่วยพิมพ์ด้วยนะครับพิมพ์มาว่าเออพี่เดก็พูดดีไหมแล้วแล้วควรจะมีข้อเสนอแนะอะไรต่างนะครับนะเข้ามาเลยนะครับ นะ นะเขาเรียกว่านักการเมืองขายฝันฝันกลางวัน นะครับอืมนะครับนะนะนะครับใช่ครับเนี่ยนะเห็นนะหลายๆคนเนี่ยมันต้องดูว่าพอฉลาดปุ๊บเนี่ยก็จะรู้ว่าควรจะเลือกใครและไอ้บางคนเนี่ยเป็นนายกอบจมาเป็นตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นลูกเนี่ย เราจะให้มันเป็นแบบทั้งตระกูลเลยไหม เออหรือว่าควรจะเปลี่ยนคนอื่นบ้างเพราะเป็นมานานเข้ารากก็งอก มันก็อาจจะมีการทุจริตคอร์รัปชัน